มาต่อกันอีกหนึ่งคู่รักนะคะสำหรับพี่มัดหมี่พิมดาวที่เธอได้เปิดตัวรักครั้งใหม่แบบ happy สุดๆเลยค่ะ หัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งนะคะเมื่อพี่มัดหมี่พิมดาวเปิดตัวรักครั้งใหม่กับวินภวัตหนุ่มนายแบบรุ่นน้องที่คบหากันมากว่าหกเดือนแล้วนะคะเธอบอกเลยค่ะว่าเรื่องอายุไม่ใช่ปัญหาเพราะฝ่ายชายมีความเป็นผู้ชายอีกทั้งไม่คาดหวังกับรักครั้งนี้แต่จะทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะไปฟังเสียงของเธอกันหน่อยค่ะ
ความรู้สึกแปลกใหม่เนาะเพราะว่าเราก็ไม่ไม่เคยมีแฟนเด็กอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ดีค่ะ
เพราะเราก็เด็กพอเราคบกับเขาเราก็
ใช่ทุกคนบอกว่าเราดูเด็กกว่าเขาบางทีวินเป็นคนอ่อนโยนเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนมากแล้วก็มีความแบบว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุ แบบเขาเป็นครูด้วยอะค่ะก็เลยคิดว่าแบบเขาก็ช่วยอะไรเราได้หลายๆอย่างมันอยู่เท่านี้แล้วเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะทำวันนี้ให้มันดีที่สุดแค่นั้นเลยค่ะแล้วเขาเองก็เหมือนกันแล้วเขาเป็นคนที่จริงจังมากเป็นคนที่วางแผนชีวิตวางแผนอนาคตอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามีวินอยู่ข้างๆก็ก็ดีอะค่ะช่วยเป็นพลังใจเราอยู่กับวันนี้แล้วสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราอะคือคนที่อยู่ตรงหน้าเราเขาทำให้เรามีความสุขแค่ไหนแล้วทำให้เราโตขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นไหมมันมีว่าเรื่องนี้สำคัญแล้วมีรู้สึกว่าเขาตอบโจทย์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่